คือพระอภัยมณีกับ ลูกชายสินสมุทรอ่ะเมื่ออยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทรใช่ไหม แล้วมันพระอภัยมณีก็ทนไม่ไหวอ่ะเลยปรึกษากับนางเงือก สินสมุทรไปเจอนางเงือกเอา นางเงือกเนี่ยก็แนะนำพระอภัยมณีว่าต้องหนีไปที่เกาะแก้วพิสดารไปอยู่กับพระฤาษี เพราะที่เกาะแก้วพิสดารเนี่ยมันเรือมันแตกเรื่อยแล้วพวก นานาชาติไปติดเกาะอยู่นั่นเรื่อยเยอะแยะ
อืม
ก็ตกลงจะไปแต่ว่าพระอภัยมณีก็ถามนางเงือกว่า
อืม
ไอ้แถวเนี้ยมันที่ไหน คือที่อยู่กับผีเสื้อสมุทรมาไม่ไม่เคยถามมาว่ามันมันมันทะเลอะไรมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อืม
มันมีคำอยู่คำหนึ่งนะผมจะอ่านให้ฟังนะ ฝ่ายเงือกน้ำคำนับอภิวาทข้าพระบาททราบสิ้นทุกถิ่นฐาน อันน้ำนี้มีนามตามบุราณอโนมานเคียงกันสีทันดร
อืมอโนมานเคียงกันเสียง
อโนมาน คำที่สุนทรภู่
อโนมาน
สร้างให้คล้ายกับอันดามัน
อันดามัน
มันคือน้ำอันดามันนั่นแหละคือทะเลอันดามันนั่นแหละแต่สุนทรภู่สร้างให้กลายให้ให้ให้เพี้ยนไปว่าเป็นอโนมานเป็นเขตแคว้นแดนที่นางผีเสื้อข้างฝ่ายเหนือถึงมหิงสสิงขร ข้างทิศใต้ไปจนเกาะแก้วมังกรหนทางจรเจ็ดเลือนไม่เคลื่อนคลา
อืม
อย่าไปนับกันเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาในจินตนาการเวลาในนิยายนะครับอย่าไปเอาจริงเอาจัง
อืม
ไปกลางย่านบ้านเรือนหามีไม่สมุทรไทยซึ้งซึกลึกนักหนาแต่สำเภาชาวเกาะเมืองลังกาเขาแล่นมามีบ้างอยู่บางปีนะแล้วเงือลุตรงเรือแตก แล้วไปถึงเกาะแก้วพิสดารแต่โยคีมีมนอยู่ตนหนึ่งอายุถึงพันเศษถึงเพศใสอยู่เกาะแก้วพิสดารสำราญใจกินลูกไม้เผือกมันผันพลา
อืม อืม
พวกเรือแตกแขกฝรั่งและอังกฤษขึ้นเป็นศิษย์อยู่สำนักนั้นนักหนาด้วยโยคีมีมนดลวิชาปราบบรรดาพูดพลายไม่กลายไปและเกาะแก้วพิสดารน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเกาะแก้วพิสดารมันอยู่แถวแถวเนี้ยเกาะหน้าควาลีเนี่ยเกาะหน้าควาลี
อ่า โอเค อืม
นี่เกาะแก้วพิสดารอยู่ต่อเนื่องกันแต่ทั้งหมดเนี่ย คือหมายความว่าการจนาคพันธ์ สันนิษฐานว่าเกาะแก้วพิสดารเนี่ยอยู่ทางเหนือของเกาะสุมาตรา
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเกาะแก้วพิสดารเนี่ยมันคือในกลุ่มเกาะนาควาลีนั่นแหละทั้งหมดรวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละเกาะแก้วพิสดารอยู่กับเกาะนาควาลีมันอันเดียวกันไอ้เกาะนาควาลีปัจจุบันเนี่ยคือนิโคบา
อืมนิโคบาร์
ปัจจุบันมันอยู่ในเขตปกครองของอินเดีย
ครับ
นะฮะ เดิมทีเนี่ย มันอยู่กลางทะเลอันดามัน
อืม
อยู่ตรงกลางระหว่างอินเดียลังกา
กับ
กับทางคาบสมุทรมาลายู
โอเค ครับ
เรือเนี่ยมันจะต้องแล่นผ่าน เกาะแก้วพิสดารหรือเกาะนาควารีเพราะว่ามันจะต้องมาเติมน้ำจืดมาหาพืชพันธุ์ผลไม้
อ๋อ โอเค ครับ
สำหรับ
เติมเสบียงเติมเสบียง
เดินทาง เดินทางมันหลายวันหลายคืนมันไม่ใช่คืนเดียวมันไม่ใช่วันเดียวถึงมันไม่ใช่มันหลายวันหลายคืน
มา
แม้กระทั่งนิราศลอนดอนของหม่อมราโชไทย
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยก็พูดถึงว่าเวลาผ่านมาทางเนี้ยมันจะต้องมี
ต้องแวะ อืม
เติมน้ำจืดบนเกาะนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย เริ่มต้นเห็นแล้วว่า สุนทรภู่ไม่ได้ใช้อ่าวไทยเลย
อืม
เมืองผลึก คือเมืองถลาง
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเหตุมันมาจากคำว่าผลึกผลึกแปลว่าอะไรผลึกแปลว่าเกล็ดแก้วขาวใส เนี่ยไปดูหาดทรายเลย ถ้าสมัยสุนทรภู่มันต้องยิ่งกว่านี้ไง
อ่าต้องใสกว่านี้ต้องดู
แล้วพอเจอแสงอาทิตย์เจอแสงพระจันทร์
สวยกว่านี้
มันจะยิ่งวาวกว่านี้
อืม
นี่นี่เดี๋ยวพูดกันถึงสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิศาสตร์ที่แท้จริงนะครับ ถ้าถามว่าเมืองถลางสุนทรภู่รู้จักเหรอขอประทานโทษ ศึกถลางมันมีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้วสุนทรภู่เกิดสมัยรัชกาลที่หนึ่งศึกถลางเนี่ย
ต้องอยู่ในความรับรู้
มันมีก่อนสุนทรภู่เกิด
ครับ
ข้อที่สอง เมืองถลาง เป็นเมืองในกำกับในอำนาจของ กรุงเทพ อังกฤษกำลังเริ่มมาขอ จะเช่าเมืองถลาง และฟรานซิสไรท์ซึ่งเป็นตัวแทนของอังกฤษมาดูแล
ปิแถบเนี้ย
พื้นที่แถวนี้
อืม
มาล่าเมืองขึ้นนี่แหละ
ครับ
แนะนำอังกฤษไปว่า สิ่งที่น่าจะเอาเป็นของอังกฤษเนี่ยก็คือเกาะปีนังกับเกาะถลางให้อังกฤษเลือกและอังกฤษเลือกปีนังไม่เอาถลาง
อ๋อ
แต่ว่าฟรานซิสไรท์เนี่ยเขาสนิทกับ ท้าวเทพกษัตรีกับท้าวศรีสุนทร
ครับ
เพราะเขาเคยบอกเอาไว้ว่า ศึกถลางมันยังไม่จบพม่าเตรียมจะมาตีอีก
อ่า
การข่าวของเขาดี ผลสุดท้าย พม่าก็ยกมาตีอีกเมื่อสมัยรัชกาลที่สองแต่
ก็
พม่าก็แตกแตกไปนะฮะ ในสมัยรัชกาลที่สาม ลูกศิษย์สุนทรภู่คนหนึ่งชื่อเสมียนมี เป็นผู้ดูแลการเก็บภาษี
อืม
มีตำแหน่งเป็นหมื่นพรหมสมพัฒสอนดูแลเรื่องภาษีอากรมาเก็บภาษีถึงถลางมาอยู่ถลางตั้ง สามสี่ ปี เขียนนิราศถลาง สุนทรภู่ก็รู้ ในนิราศถลาง เสมียนมีเนี่ยเขียนไว้อย่างดีพูดถึงว่า
บรรยายเลย
เกาะแก่งต่างๆบรรยายถึง
อืม
เรื่อง
สภาพ
ไอ้สภาพหาดทรงหาดทราย
อืม
ของเมืองถลางเอาไว้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ความรับรู้ใช่ไหมอืม
ไอ้เมืองถลางเนี่ยมันเป็นที่รับรู้กันมาแล้วอย่างกว้างขวางตั้งแต่สมัยอยุธยาไอ้วงแดงๆเนี่ย ก็คือเมืองถลาง
อืม
จังซีลอน ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราจะพบว่า เมืองถลางเนี่ยมันสำคัญมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วเพราะฉะนั้นเป็นที่รับรู้เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ในแง่แหล่งแร่
มัน ครับ
แล้วมันมีการขายแร่กับ เมืองอื่นๆด้วย
อืม
ซึ่งมีหลายเมืองนะครับไอ้ที่ว่าเมืองผลึกเมืองผลึกคือตรงเนี้ย คือถลางคือจังซีลอนจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองคู่รักคู่แค้นกับคู่สงครามกับเมืองลังกาตลอดเรื่องพระอภัยมณี
อา ครับ
มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ฝ่ายลังกาฝรั่งอยู่หลังถนนพอฝึกฝนพลทหารชาญสนาม ออกจากวังออกจากฝั่งวังวนถนนพระรามแล้วยกข้าม ฟากมาสิบห้าคืน
อา
หมายความว่า จากลังกาถ้าเมืองลังกาจะยกมารบกับเมืองผลึกเนี่ย
ครับ
เตรียมพลที่ฝั่งลังกาเขาเรียกถนนพระรามถนนพระรามเนี่ย มันเป็นหินโสโครก
อา
เชื่อมระหว่างลังกากับอินเดีย มันเป็นหินโสโครกไกลๆมันเป็นช่องแคบช่องแคบแล้วมันมีหินโสโครกขวางอยู่ เดิมทีมันคงเป็นผืนดินเดียวกันนั่นแหละ แต่ทีนี้มันเป็นหินโสโครกเมื่อมันฝึกก่อนไปมันทรุดตัวลงไปแล้วมันก็เหลือหินโสโครกเป็นแนวถนนเขาเรียกถนนพระราม
พระราม
โดยเอาเรื่องรามเกียรติ์มามาเรียกตอนที่พระรามจองถนนจะไปรบกับทศกัณฐ์ที่เมืองโลกา
มาใช่ อืม
ตรงนั้นก็เขาก็เลยเรียกถนนพระรามทุกวันนี้ก็ยังมีมีทางรถไฟข้ามตรงแนวถนนพระรามนั่นแหละนะครับ
อืม
ไอ้ถนนพระรามเนี่ย ในพระอภัยมณีของสุนทรภู่บอกไว้เลยว่ามันอยู่ตรงข้าม
กับ
กับ
เมืองผลึก
เมืองผลึก
อืม
เมืองผลึกก็เมืองถลางนี่แหละเพราะฉะนั้นมันยืนยันแท้แน่นอนอยู่แล้วมันหนีเป็นที่อื่นไปไม่ได้นะครับ
ครับ อืม
ทุกวันนี้มันก็คืออยู่ตรงข้ามกันไปดูแผนที่เราจะเห็นจริงๆนะครับที่บอกว่า
อืม
เสมียนมีเนี่ย เสมียนมีคือหมื่นพรหมสมพัสสรมาเก็บภาษีที่เมืองถลางแล้วเขียนนิราศถลางไว้ เสมียนมีเขียนบอกไว้เองว่าเขาเนี่ยฉันเป็นศิษย์สุนทรยังอ่อนหัดตอนท้ายเขาบอกไว้เองเขาเป็นศิษย์สุนทรภู่
อืม
แล้วเขาพรรณนาเอาไว้ว่าไอ้เมืองถลางเนี่ยนะ
อืม
พี่ดูพรางเดินพรางมากลางหาด เลียบลีลาดเล็มสมุทรก็สุดหมองเห็นกรวดทรายพายแพรวเป็นแก้วกองคิดถึงน้องนึกตรมระทมระบมใจเห็นไหม เห็นกรวดทรายพรายแพรวเป็นแก้วกอง
อ่า มันระยิบใจระยิบระยับมันอ่าแสงมันสะท้อนครับ
ผลึก ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องจินตนาการเป็นเป็นเรื่องสมมุตินะครับ เพื่อที่จะให้เป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
ครับ
และมันจะใกล้เคียงกับสิ่งที่สุนทรภู่บอกไว้ก็คือ เกาะภูเก็ตนี่แหละไอ้เมืองถลางนี่แหละ
อ๋อ แต่ไม่ไม่มีอะไรบันทึกว่าสุนทรภู่เคยมาแถบนี้
เราไม่พบว่าสุนทรภู่เคยมาแถบนี้หรือไม่เราไม่พบหลักฐานนะครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าเรารู้ว่าเสมียนมีเนี่ย
ความรับรู้เนี่ย อ่า
เขาเป็นลูกศิษย์สุนทรภู่
อ่า
เขียนกลอนเลียนแบบสุนทรภู่
โอเค ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไปเล่าให้ฟังหรืออะไร
ไม่ไม่ต้องไปแต่งหนังสือไปให้อ่านเลย
อ่า
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง